Getting stronger.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเอาเก้าอี้นะคะทำเก้าอี้แล้วก็เป็นรถใหม่นะคะ แบบเป็นรถแบบใหม่นะคะ ทุกคนก่อนแรกเราก็ต้องเสกบ้านหลังที่ หลังนี้นะคะ ที่เราขึ้นให้เลย จากนั้นก็เข้าไปนะคะ แล้วก็นั่งเตียงแล้วจากนั้นกด E แล้วก็บุกว่าอ๋อไม่ใช่แล้วก็ กดการกระบาดนะคะ นี่แล้วเราก็จะได้รถใหม่ แล้วจากนั้นทุกคนก็ต้องเสกม้ามา จากนั้นทุกคนก็จะได้ท่านี้ค่ะ แบบเรานั่งลอยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปหาความลับต่อไปเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเป็นความลับตรง มันจะเป็นเอ่อแป๊บนึงเดี๋ยวขอ เอาที่นอนออกก่อนเอาออกไงเนี่ย มันจะเป็นตรงความลับใหม่นะคะ ให้นี่เนี่ยแล้วมันก็จะนอนอยู่ เออนี่ไงตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนลงมาแล้วก็เอาที่นอนวางไว้ตรงนี้แล้วก็จากนั้นก็นอนค่ะ กดนอนนะ ทุกคนต้องกดนอน ต้องให้มันนอนไปฝั่งนั้นเท่านั้น มันถึงจะได้ เอออย่างนี้นะคะ จากนั้นก็นอน แล้วมันก็จะเห็นพื้นตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย